สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงานจับฉลาก Ichiban Kuji นะครับ งานจับฉลากชุดนี้นะครับ เป็นงานจับฉลากประจำเดือน 10 ในปี 2022 นะครับ งานชุดนี้มีชื่อว่า Dragon Ball vs Omnibus Ultra นะครับสำหรับงานชุดนี้นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นงาน Last One นะครับ เป็นจอมมารบูอ้วนนะครับ ตัวนั้นก็สวยงามมากทีเดียวครับ ตัวนี้จะเป็นงานรางวัล C นะครับ เป็นเซลล์ร่างแรกนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องครับผม ด้านหน้าของกล่องก็เป็นกล่องสีเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นรูปของเซลล์อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้จะเป็นงาน Master Lead นะครับ แล้วก็เป็นงานรางวัล C นะครับ อันนี้เป็นชื่องานเนาะ Dragon Ball vs Omnibus Ultra นะครับ ก็มีสัญลักษณ์ของบันไดนำโคนะครับ อันนี้ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องครับผม ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นรูปสีขาวดำนะครับ ของตัวโมเดลนะครับ อันนี้ทำแบบออกมาเป็นรูปแบบทะมึนทะมึนนิดนึงครับ สวยงามทีเดียวนี่ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังของกล่องครับผม ด้านหลังของกล่องก็เป็นรูปของตัวโมเดลเต็มๆเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ แล้วก็อันนี้จะมีส่วนประกอบของเขานะครับ ก็เป็นหางเนาะ แล้วก็เป็นตัวค้ำหางนะครับ อันนี้ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องครับผม ด้านข้างด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่องานนะครับ Dragon Ball นะครับ vs Omnibus Ultra นะครับ แล้วก็เป็นรูปของตัวโมเดลนะครับ เป็นออร่าสีเหลืองอยู่ด้านหลังนะครับนี้ ส่วนนี้จะเป็นด้านบนของกล่องครับผม ด้านบนของกล่องก็เช่นเดิมครับ สัญลักษณ์แมวทองนะครับ ตัวนี้ล็อตเจแปน แล้วก็เป็นชื่องานนะครับ เป็นงานรางวัล C นะครับ เป็นเซลล์ร่างแรกนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ครับผมแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นกล่องน้ำตาลอยู่ด้านในเนาะ ด้านบนกล่องจะมีตัวเลขด้วยนะครับ กล่องนี้ ก็เปิดออกมานะครับเนี่ย อยู่ด้านในนะครับ เราก็ดึงออกมาเลยแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบด้วยกันอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนหางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานน้ำแข็งเนาะ แล้วก็ที่ค้ำหางนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือถุงแรกเนาะ อันนี้ถุงที่2นะครับ โอ้โห อุปกรณ์เยอะจริงๆชุดนี้ครับ ถุงที่2ก็จะเป็นปีกนะครับ อันนี้ปีก แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนขาเนาะ อันนี้จะเป็นส่วนครึ่งตัวนะครับ โอเคครับผมแกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละส่วนกันนะครับผม เอาส่วนฐานน้ำแข็งก่อนดีกว่านะครับ เอาส่วนเล็กๆก่อนเนาะ ก็อันนี้จะเป็นฐานน้ำแข็งนะครับ ก็เป็นทำออกมาเป็นฐานใสนะครับ ช่วงหลังๆนี้จะทำออกมาเป็นฐานใสแบบนี้ เกือบทุกตัวเลยครับ งานจับฉลากเนาะ แต่ก็สวยนะครับ อันนี้เป็นฐานน้ำแข็งใสๆเลยนะครับ นี่ก็ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ค้ำนะครับ ที่ค้ำหางเนาะ นี่ตัวนี้ก็ประกอบแบบนี้เลย เดี๋ยวประกอบไว้เลยดีกว่านะครับ อันนี้ประกอบไว้เลยนะครับ นี่เป็นที่ค้ำนะครับ ที่ค้ำหาง ตามที่ในกล่องเลยนะครับ ดูในกล่อง นี่ ครับหาง พอที่ค้ำหางแล้วต่อไปก็จะเป็นหางนะครับ นี่หางของเซลล์นะครับ ตัวนี้มี กระดาษน้ำตาลนะครับ คลุมหางมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ เราก็ถอดออกเลยนะครับ อันนี้ อ๋อ เขากลัวมันหักนี่เองครับ เนี่ยครับ นี่ ในส่วนของหางนะครับ หางเขาก็ โอ้โฮ ทำออกมาดีเลยนะครับเนี่ย สวยอยู่นะ เนี่ยครับ ทำหางออกมาสวย สวย สวยนะครับ สวยนี่ รายละเอียดดีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าการ ไม่ใช่เป็นการลงสีนะครับ นี่ครับ อันนี้เหมือนมี เป็นร่องเป็นร่องเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ จับดูมันจะเป็นร่องเป็นร่องเลยนะครับ อันนี้ โอ้โห ดีอยู่นะครับตัวนี้ โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมนึกว่าเขาจะลงสีเอานะครับ อันนี้ไม่ใช่การลงสีนะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นร่องเป็นร่องลงไปเลยนะครับ แล้วก็ลงสีทับเนาะ นึกว่าจะเป็นการระบายเป็นจุดนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหางนะครับ ที่เอาไว้ดูดพลังนะครับ อันนี้ โอ้ สวยงามทีเดียวครับหาง ต่อไปก็จะเป็นส่วนของปีกนะครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นปีกเนาะ ได้มา2ข้างนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันกับหางเลยนะครับ เนี่ย เป็น จุดเป็นจุดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่การลงสีเนาะ เนี่ยจับดูมันจะเป็นร่องเป็นร่องเป็น นี่ครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังของปีกครับ ก็เป็นสีดำ ลงสีดำปกติเนาะ โอ้โห มิน่าตัวนี้ ราคาไม่ตกเลยนะครับ ตอนแรกได้มานี่ยังไม่ซื้อครับ อันนี้ คิดว่าราคามันจะตกครับ แต่ว่าราคามันไม่ตกเลย นี่จะเป็น เดี๋ยวเอาส่วนขามาก่อนดีกว่าครับ ส่วนขาเนาะ ส่วนขานี่ก็จะมีบับเบิ้ลห่อมาให้นะครับ แล้วก็แกะบับเบิ้ลออกเลย นี่ครับผมนี่ส่วนขาครับผมแกะบับเบิ้ลออกมาแล้วนะครับก็มี3นิ้วนะครับอันนี้ก็มี3นิ้วเหมือนกัน โอ้โหนี่เขาลงสีดีด้วยนะครับเนี่ยมีการไล่สีด้วยนะครับช่วงนิ้วนะครับ นี่ครับมีการไล่สีด้วย โอ้โหตรงนี้คุ้มค่าอยู่นะใครจะเก็บนะครับสวยงามทีเดียวรายละเอียดก็ดีนะครับตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกันทั้งตัวเลยนะครับ ไม่ใช่การลงสีนะไม่ใช่การระบายจุดนะครับ อันนี้ทำให้มันเป็นร่อง แล้วก็ค่อยลงสีทับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ เขียวนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็นเขียวอ่อนนะครับเนี่ย มีการไล่สีด้วยนะครับตรงนี้ โอ้โห โอเคเลยนะครับเนี่ยรายละเอียดดีมากครับ นี่นะครับอันนี้เขียวเข้มเนาะไล่ขึ้นมาเป็นเขียวอ่อนนะครับ ลงสีไล่ขึ้นมา ก็อันนี้จะเป็นส่วนตัวครับส่วนสุดท้ายแล้วนะครับส่วนสุดท้ายแล้วส่วนตัวนี้ก็ โอ้โห รายละเอียดดีครับตรงนี้รายละเอียดดีเลยนะครับเนี่ยดูครับ โอ้โหไม่ใช่แค่เป็นการ ลงสีเป็นจุดๆนะครับเนี่ย มีการทำดีเทลสวยงามทีเดียวครับตัวนี้นี่ครับ แขนมันเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็มีการ ไฮไลท์นะครับเล่นเงานิดนึงครับส่วนท้องนะครับ แล้วก็ส่วนหน้ากับส่วน หัวนี่แบบโอ้โหหน้าเซลล์นี่แบบทำสวยจริงๆครับรายละเอียดดีมากครับ อย่ามีรอยย่นรอยอะไรด้วยนะครับตรงนี้ นี่ก็จะเป็นส่วนหัวเนาะ เราก็มาดูส่วนด้านหลังครับทีนี้ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีไฮไลท์ด้วยนะครับตรงนี้มีการไล่สีขึ้นมานะครับนี่มีการไล่สีจากท้ายทอยขึ้นมา โอ้โหลงรายละเอียดดีจริงๆตรงนี้ลงทั้งตัวเลยนะครับ นี่ก็จะมีการไฮไลท์ด้วยนะครับ นี่ โอ้โหตรงนี้คุ้มค่าเลยนะครับใครจะเก็บ งานที่มีรายละเอียดหน่อยนี่เก็บตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วน ขากับส่วนตัวนะครับประกอบเข้าไปแบบนี้เลย นี่ครับผมก็ประกอบเข้าไปแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ครับผมต่อไปก็จะเป็นส่วนปีกนะครับผมปีกก็เอาตัวนี้มาใส่ด้านนี้นะครับนี่ นี่ครับผมพอดีเป๊ะนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นด้านนี้นะครับโอเคครับผมเรียบร้อยนะครับเป็นในส่วนของปีกนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับผมจะเป็นส่วนหางนะครับ ส่วนที่ยาวที่สุดกินพื้นที่ที่สุดนะครับตัวนี้นี่ส่วนหางก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นะครับผมเรียบร้อยนี่ครับ ทีนี้หางเขาต้องมีที่ค้ำนะครับเพราะไม่อย่างนั้นมันจะยืนไม่ได้นะครับเพราะว่าหางหนักมากเลยครับตัวนี้ นี่ครับมีที่ค้ำหางเรียบร้อยนะครับตรงนี้ แล้วส่วนของธารน้ำแข็งนะครับเราจะมาใส่ตรงนี้นะครับขาด้านนี้ให้นะครับ นี่ครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับขาน้ำแข็งใส่ตรงนี้ นี่ครับผมธารน้ำแข็งใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ ที่ค้ำหางเนาะก็เอาไปค้ำด้านหลังนี่ครับ โอเคครับผมตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแกะออกมารีวิวนะครับเดี๋ยว เราจะเอางานจับฉลากชุดนี้อีกหนึ่งตัวนะครับจะเป็นงาน last one นะครับมายืนเทียบให้ชมนะครับ ครับผมตัวนี้จะเป็นงาน last one นะครับจอมมารบูอ้วนนะครับโอ้โหเอามายืนเทียบกันให้เห็นถึงความแตกต่างเลยนะครับว่าบูอ้วนนี่มันใหญ่จริงๆครับแต่ว่าเซลล์นี้ก็สูงจริงๆนะครับตัวนี้ สูงมากเลยนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้นะครับ หัวมันจะเล็กไปนิดนึงนะครับตรงนี้จริงๆในมังงะนะครับ มันจะยาวกว่านี้นะครับตรงหัวเนาะ แล้วก็ ผอมไปนิดนึงนะครับ <laughs> เป็นผมผอมนะครับดูดิ ผอมไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือตามที่ไม่ตรงกับในมังงะเนาะแล้วก็ปีกครับปีกด้านหลังตรงนี้นะครับ เนี่ยปีกนะครับนี่ ปีกถ้าเป็นในมังงะนี่มันจะยาวลงมาถึงประมาณนี้เลยครับ เนี่ยครับแต่อันนี้มันสั้นแค่ประมาณครึ่งตัวเอง เนาะ นี่ครับที่มันไม่ตรงกับในมังงะนะครับแล้วก็ที่ผมคิดว่าราคามันจะลงนะครับ แต่ไม่ลงนะครับก็เลยต้องซื้อมานะครับตัวนี้เพราะว่ารายละเอียดมันดีจริงๆนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมเอาเซลล์อีกหนึ่งตัวนะครับมายืนเทียบให้ชมนะครับ ครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Perfect Cell นะครับเป็นเซลล์ร่างสุดท้ายก็เป็นการพัฒนาร่างนะครับจากเซลล์ร่างแรกนะครับเป็นเซลล์ร่างที่2นะครับแล้วก็เป็นเซลล์ร่างที่สุดท้ายครับแล้วเซลล์ร่างที่3เขาเรียกว่า Perfect Cell นะครับโอเคครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนี้ครับผมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่นะครับขอบคุณครับ